เทปุ๋ยครับเทปุ๋ยอยู่ครับ เต็มแหนบไปเลย สองคันครับวันนี้ ใส่ปุ๋ยตามครับ อันนี้ใส่น้อยนึงครับไปหมองลำบากครับ ครับปาล์ม หลาย ประทัน ได้ออกหลายครับ ใส่สูตร21ครับ สูตร2100ครับ ฝนกำลังมาครับ